กฎทองของความรักในข้อที่แปดเนี่ยนะคะ อย่าร่วมชีวิตกับคนที่ไม่ใส่ใจคุณ คนบางคนมีคุณสมบัติที่จะเป็นคู่ครองชั้นเลิศได้อย่างไม่ต้องสงสัย แต่ว่าบางคนก็ใช้ไม่ได้เอาเลยนะคะ คนประเภทหลังนี้ พอคบคุณข้ามปี ก็จะทำเป็นเหมือนคุณเป็นของตาย ไม่มีเวลาให้กับปัญหาของคุณ ต่อให้เขาเห็นคาตาว่า คุณไม่มีความสุขไม่เบิกบานใจเหมือนเช่นเคย ก็จะไม่มีช่อดอกไม้มาปลอบใจ หรือว่าชวนไปกินมื้อค่ำที่แสนหวาน จัดงานวันเกิดเอาใจคุณสุดชีวิตเหมือนเก่าก่อน สรุปง่ายๆก็คือ เขาไม่ใส่ใจคุณเท่าที่ควร คนที่ชอบทำแบบนี้ เจอบ่อยๆว่าเป็นพวกที่เห็นแก่ตัวอย่างรุนแรงนะคะ พอความสัมพันธ์มั่นคงปุ๊บ เขาก็จะเลิกใส่ใจคุณปั๊บ แล้วก็สนใจแต่เรื่องของตัวเอง แถมยังคาดหวังว่าให้คุณคอยใส่ใจเรื่องของเขา คอยฟังเขาพร่ำบ่นปัญหาส่วนตัว ระบายความเครียดในแต่ละวัน แต่ครั้นคุณจะแลกเปลี่ยนสารทุกข์สุขดิบบ้าง เขาก็กลับไม่ฟังซะอย่างนั้น น่าเสียดายที่คนแบบนี้จะไม่ยอมเปลี่ยนนิสัย แม้ว่าจะเพื่อคุณก็ตาม แต่ว่าวันหนึ่งเขาก็อาจจะเจอดีก็ได้นะคะ เมื่อไปเจอคนที่พิเศษมากๆ แล้วก็ทิ้งขว้างให้ตาสว่างได้เหมือนกัน ว่ากันตามจริงเลยนะคะ ถ้าเขาไม่แยแสคุณเท่าไหร่ แล้วจะมีคุณเป็นคนพิเศษไปทำไม มันก็ไม่ยุติธรรมใช่ไหมคะ ดังนั้น ต้องตัดสินใจแล้วล่ะคะว่า คุณจะทิ้งเขาก่อน หรือจะให้เขาทิ้งคุณก่อน และถ้าใครคนนั้นเห็นคุณเป็นคนพิเศษจริงๆแล้วนะคะ เขาก็ต้องอยากให้คุณรู้ว่า คุณน่ะพิเศษแค่ไหน ต้องแสดงความจริงใจออกมา ไม่ใช่คนรอบจัดที่ใส่ใจพอเป็นพิธีเพื่อกักคุณเอาไว้ แต่ถ้าเขาคิดถึงแต่ตัวเอง แล้วก็เห็นคุณเป็นของตาย ก็หาใหม่เถอะค่ะ รับรองว่าได้ดีกว่านี้เยอะเลยค่ะ ถ้าขนาดคบกันใหม่ๆ เขายังไม่แยแสคุณเลย พออยู่ด้วยกันไป มันจะไม่ยิ่งดิ่งลงเหวหรือคะ คุณอย่าหวังนะคะว่าการย้ายไปอยู่ด้วยกัน การแต่งงาน หรือสิ่งอื่นใด จะช่วยให้ทุกอย่างดีขึ้น บอกได้เลยนะคะว่ามีแต่จะแย่ลง ก่อนที่คุณจะผูกมัดตัวเองกับอีกฝ่าย คุณต้องแก้ไขปัญหาตรงนี้ให้เด็ดขาดชัดเจนเสียก่อนนะคะ และถ้าคุณอยากจะให้โอกาสอีกฝ่ายเป็นครั้งสุดท้าย ก็ต้องดูใจกันใหม่ให้นานเท่านาน จนกว่าจะมั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าอีกฝ่ายเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ ถึงตอนนั้นก็ยังไม่สายที่จะผูกมัดกัน แต่ก็คงยากนะคะ เพราะว่าคนที่นิสัยเห็นแก่ตัว ก็คือเขาก็จะมองเห็นแต่ตัวเองนะคะ อย่าลืมนะคะว่ายังมีคนอีกมากมายที่พร้อมจะดูแลใส่ใจคุณเป็นอย่างดีในทุกๆเรื่อง อย่าหลวมตัวไปร่วมหอลงโรงกับคนที่เขาไม่ใส่ใจคุณเลยนะคะ ยิ่งนานปีไปก็รังแต่จะกัดกร่อนความมั่นใจ และก็ทำลายความเคารพตัวเองไปเรื่อยๆ ชีวิตไม่มีความสุขหรอกค่ะ ถ้าอยากจะให้ชีวิตตัวเองดี ก็รอคนดีๆมาใช้ชีวิตร่วมกันดีกว่านะคะ ถ้าเขาเห็นคุณเป็นคนพิเศษจริงๆ เขาก็ต้องอยากแสดงความจริงใจออกมา พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ